การมาสำรวจครั้งนี้เราก็เจอลูกปัด ในบริเวณเนี่ยลูกปัดหนัก มากันหลายคนครับที่มาเดี๋ยวนี้เขาตายไปกันหมดแล้วเหลือแต่ลุงล้อม
เสียงนี้ที่ดังคือเสียงก้องดังจากบ้านวังหาดเสียงร้องของประวัติศาสตร์
ที่นี่นะครับ เป็นเด่นของเก่า ที่มาขุดค้นพบลูกปัดแล้วก็หยก แล้วก็ขวัญ เป็นเป็นเครื่องมือเหล็ก สกัด จะมีขึ้นตั้งแต่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนี่จนถึงถึงเด่น ตรงนี้โดยมากจะเจอลูกปัดเยอะ ไปข้างข้างบนนั้นจะเจอหยก ที่เป็นกำไลหยกนะครับ แล้วก็ ขุดไม่กี่หลุมก็เจอเลยเจอจากนั้นมาก็ไม่ขุดอีกพักก่อน จะให้กรมศิลป์เข้ามาตรวจสอบแล้วก็จะขุดค้นหาที่จะได้ของดีๆกลับ จะขุดโดยลำพังก็ จะของเสีย ก็เลยพักขุดกัน นับตั้งแต่นั้นมาเราก็เพิ่งจะเข้ามาสำรวจกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง มาวันนี้ก็ ก็มาที่ดินของเก่าเนี่ยเนาะ แล้วเราก็จะพากันขึ้นไปข้างบน ไปหาจุดร่องรอยที่เราได้ หยกปิ่นผม ที่ไปอยู่ในมิตรภัณฑ์จะไปดู ที่มุ้งที่มันอยู่นะครับ เราจะเดินขึ้นไป ตรงนี้เลยครับขึ้นไปที่ว่ามุ้งที่เจอ เจอหยกครับที่เอาไปไว้ในมิตรภัณฑ์ เดินขึ้นไปตรงนี้เลยนะไปถึงตรงนั้นจะจะมีหลุมอยู่
เคยสัมพันธ์สัน คำหลักฐานบ้านเมืองก่อนนี้รุ่งเรืองหลากหลายหมู่เหล่า
อีหลุมนี่แหละครับที่เจอหยกที่เก็บไปไว้ในมิตรภัณฑ์นะครับ อีหลุมนี่แหละ มากันหลายคนครับที่มาเดี๋ยวนี้เขาตายไปกันหมดแล้วเหลือแต่ลุงล้อม ก็เลย วันนี้มาสำรวจ เลยพาทีมวิจัยมาสำรวจหลุมที่เจอหยก ที่เป็น เป็นกำไลเนาะ เป็นกำไลหยกที่มีลูก กระดิ่งห้อยครับเจอเจอหลุมนี้ครับ
เอากระพวนสำริดอ่ะ
อ่ากระพวนสำริดนั่นแหละ
อ๋อที่เป็นตุ่มๆ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อกระพวนสำริด
กระพวนสำริด นี่แหละครับหลุมนี้ แล้วก็เจอทั้งเหล็กทั้งอะไร อีกหลุมเนี่ย นี่นี่นี่ก็เจอ แล้วก็เจอเหมือนกันเจอหยกที่แล้วที่มันหักไปนั่นที่มันแตกไปนั่นน่ะขุดโดยที่บ่ได้ระมัดระวังนึกว่าจะไม่มีของข้างในขุดแล้วก็ง้างขึ้นขุดแล้วก็สับก็ง้างขึ้นมา พอเจออะไรแตกไปเสร็จแล้วทีนี้พอได้เจอแล้ว เบามือขึ้นมาเลยได้เห็นอะไรเป็นวงหน่อยก็ค่อยๆเลยทีนี้หนึ่งได้เป็นชิ้นสวยๆงามๆไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ครับ การมาสำรวจครั้งนี้เราก็เจอลูกปัดตรงที่ จุดที่หลุมที่เขาลักลอบขุดไป แล้วก็ลูกปัดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ
เสียงนี้ที่ดังคือเสียงก้องดังจากบ้านวังหาดเสียงร้องของประวัติศาสตร์บ้านวังหาดลุ่มแม่ลำพัน แผ่นดินที่นี้พันปีหมื่นปีผ่านผ่านร่องรอยผู้คนสำคัญ สร้างสรรค์ซึ่งภูมิปัญญา ขวานหินมากมายลูกปัดกำไลเตาไฟล้อมเหล็ก หอกดาบฝัง
ครับ ที่มานอนขุด กลางคืนก็ฝันกับหลวงตาเน้นหลวงตายือ มาเข้าฝันบอกว่ามีลูกแก้วอยู่จุดนี้นะครับที่หลุมลึกๆนี่ครับ ขุดจริงเจอจริงๆนะครับ พอเจอแล้วตอนพักบ่ายก็กลับบ้าน พ่อก็ได้เอาติดถุงเสื้อกลับบ้านไม่ได้แวะเอาไว้ที่วัด พอไปถึงบ้าน ประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงครับ พ่อเป็นไรไม่รู้ขึ้นมา พาไปหาหมอที่โรงพยาบาล เพราะว่ามันนึกได้ว่าพ่อบอกว่าลูกแก้วอยู่ตรงเสียเอากลับคืนมาไว้วัด พ่อหายอย่างปาฏิหาริย์ครับหมอตรวจอะไรไม่เจอ
เส้นทางการค้า แลกเปลี่ยนเงินตางอกเงยหลักฐานโบราณผ่านเลยเราเคยสัมพันธ์สัน คำหลักฐานบ้านเมืองก่อนนี้รุ่งเรืองหลากหลายหมู่เหล่า บ้านด่านลานหอยถิ่นเก่า ยังเฝ้าสอนใจให้จำช่วยกันรักษา แหล่งภูมิปัญญาข้าล้ำ เหล็กแก่งแหล่งอารยธรรม ฟังแม่รำพัน รำพึง หลักฐานบ้านเมืองก่อนนี้รุ่งเรืองหลากหลายหมู่เหล่า บ้านด่านลานหอยถิ่นเก่า ยังเฝ้าสอนใจให้จำช่วยกันรักษา แหล่งภูมิปัญญาข้าล้ำ เหล็กแก่งแหล่งอารยธรรม ฟังแม่รำพัน รำพึง
อาลัยแด่ลุงล้อม เมื่อคนดีสิ้นลมหายใจ ความดีที่ได้สร้างไว้ กลับยิ่งส่องแสงให้ผู้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบต่อ ลุงล้อมคือบุคคลสำคัญของบ้านวังหาด ผู้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อบ้านเกิด ลุงพูดเสมอว่า เราจะพัฒนาวังหาดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ผู้คนได้มาเรียนรู้ เพราะเชื่อมั่นว่า หากบ้านเกิดเป็นที่รู้จัก ลูกหลานก็จะมีงานทำ มีชีวิตที่มั่นคง และได้อยู่ใกล้ครอบครัวอย่างอบอุ่น ลุงล้อมไม่เพียงแต่พัฒนาชุมชนเท่านั้น แต่ยังเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นักโบราณคดี นักสื่อความหมายของชุมชนวังหาดตัวจริง เป็นแกนนำในการดูแลป่าชุมชนบ้านวังหาด รักษาทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่า ไว้ให้รุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ผืนป่าที่ลุงช่วยปกปักรักษา จึงไม่ใช่เพียงแค่ต้นไม้หรือแผ่นดิน แต่คือความมั่นคงของชีวิต และความภาคภูมิใจของชุมชน นอกจากนี้ ลุงล้อมยังเป็นนักวิจัยชุมชนรุ่นบุกเบิก ผู้ขับเคลื่อนให้บ้านวังหาดได้รับการยอมรับในวงกว้าง ผลงานการศึกษา ค้นคว้าและถ่ายทอดเรื่องราวของท้องถิ่น ทำให้บ้านวังหาดมีชื่อเสียงมากขึ้น เป็นที่รู้จักทั้งในฐานะแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิต อีกสิ่งหนึ่งที่น่ายกย่องคือ ความเป็นแบบอย่างแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ลุงสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และกำลังมุ่งมั่นเรียนรู้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย กำลังจะจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ลุงบอกกับทุกคนเสมอว่า คนเราไม่แก่เกินเรียน คำพูดและการกระทำของลุง เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ และผู้ใหญ่ในชุมชน หันมามองการศึกษาในมุมใหม่ วันนี้แม้ลุงล้อมจะจากเราไปแล้ว แต่คุณงามความดี ความรักบ้านเกิด ความเสียสละเพื่อผืนป่า การวิจัยเพื่อท้องถิ่น และความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิต จะยังคงเป็นแสงสว่างที่นำทาง และเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลานบ้านวังหาด และผู้คนสืบต่อไป
ได้ร่วมกิจกรรมกับกศน.มาตลอด ผมก็เป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านวังหาดของผมครับ จากการที่ได้อบรมจากที่กศน.มาครับ ก็จะเอาความรู้ที่ได้มา มาเผยแพร่กับชุมชนบ้านวังหาดของผมครับ โดยเป็นนักผู้สื่อความหมายครับ ให้กับพี่น้องบ้านวังหาดของผม แล้วก็นักศึกษาที่จะมาเที่ยวและมาเยือนในชุมชนวังหาดผมลุงล้อมจะเชิญชวนให้มาร่วมกลุ่ม กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงก็ดี การท่องเที่ยวก็ดี ปลูกผักอินทรีย์ก็จะมีรายได้จากจากขายผัก จากกลุ่มทอผ้า ก็ได้ขายผ้าก็มีการมีรายได้จากที่ทอผ้าครับ ที่บ้านผม มีผ้าพื้นเมียงครับ ผ้าย้อมดิน ภาพย้อมดินภาพเปี้ยนดินนี่แหละครับเป็นเป็นถิ่นประวัติศาสตร์ของบ้านผม ผมจะจะเชิญชวน พี่น้อง ต่างเอ่อทางบ้านต่างบ้านนะครับเข้ามาเที่ยวชุมชนบ้านผม อาหากว่า นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชุมชนบ้านผม ผมก็จะพาไป ที่ที่วัดครับเข้าไปกับพระกับพระเสร็จแล้วผมจะได้เล่าความเป็นไปเป็นมาประวัติของชุมชนบ้านวังหาดที่ฝาผนังวิหาร แล้ว เสร็จแล้วผมก็จะพาเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์และ ดูของโบราณคดีของเก่าแล้วผมก็ จะไปกราบไหว้เจ้าพ่อห่มขาว แล้วก็จะพาไปดู ที่ยุคหินวังขอนแดง จากวังขอนแดงมาแล้ว ผมก็จะพาไปดูเตาถลุงห้วยต้นไฮ ถ้าจะเข้ามานอนก็มีโฮมสเตย์ให้คอยบริการให้ครับ มีโฮมสเตย์อยู่ห้าหลัง